ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มากินไส้กรอกอีสานย่างร้านนี้เลยครับผมนี่ ส่วน พริกสด ก็ขิงดองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้าแกก็จะขายชุดละ ยี่สิบบาท สามสิบบาท สี่สิบบาท ห้าสิบบาทนะครับผมร้อนๆเลยนะผม หรือจะสั่ง หนึ่งร้อย สองร้อยก็ได้นะครับ เอฟ ซี บอกเลยว่าไส้กรอกร้านนี้นะอร่อยมากครับ บ่าวนิพลก็ แวะอุดหนุนน้าแกประจำครับผมวันนี้ก็มีโอกาสนะได้ขออนุญาตน้าแกมารีวิวนะ แต่ ไส้กรอกน้าแกก็จะหมดแล้วนะผมวันเนี้ย ตอนนี้ เหลือแต่แบบไม่เปรี้ยวนะไส้กรอกของน้าแกก็จะมีสองแบบนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีแบบไม่เปรี้ยว แล้วก็แบบเปรี้ยวนะครับผมเหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มนะครับผม ผมบอกเลยว่า แกล้มนี่ อร่อยจริงครับร้านเนี้ย ก็จับแก้มกินเล่นก็ได้นะ สาวๆเด็กๆน้องๆนะครับผม พิกัดนะครับผม น้าแกก็จะขายอยู่ใต้สะพานกลับรถหน้าตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับผมก็จะขายทุกวันเลยตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสามทุ่มนะครับผม หรือว่า ไส้กรอกจะหมดก่อนนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็กำลังย่างร้อนๆเลยนะครับผม ร้อนๆ กินแบบร้อนๆเลยนะลูกค้า ถ้าลูกค้ามานะแบบสั่ง แบบร้อนนะครับผม อร่อยจริงครับนี่นี่ตัดแบบนี้เลย ส่วนมากลูกค้าก็สั่งไปคนละ สี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับผม บ่าวนิพลก็แวะมาอุดหนุนน้าแกนะ ก็สั่งไปสี่สิบบาทนะ ถุงใหญ่ๆเลยนะครับผม ก็จะมีผัก กาดขาว พริกสดพริกเขียวนะผมแล้วก็ ขิงดองนะอร่อยครับอร่อย
ใกล้เบิดแล้วบ่ครับเนี่ย
ขิงดองน้าแกก็อร่อย
ขายดีครับ
นี่
เกือบมาบ่ทันแล้วเนี่ย
ร้อนๆลูกใหญ่นะครับผมลูกละสองบาท
ขายดีทุกมื้อครับ
ถือว่าใหญ่นะ ในยุคนี้นะครับผม บอกเลย สับกันอย่างเลยครับตัดกันอย่างนี้เลย ผักก็มาเป็นคุถังเลยนะพี่ก็เป็นคุถังเหมือนกันนะครับ บอกเลยมีเติมไม่อั้นนะ ขอผักเยอะพริกเยอะนี่บอกน้าแกได้เลยนะน้าแกจัดให้นะครับผม นี่บ่าวนิพลก็ขออนุญาตนะครับ ได้มารีวิวนำเสนอนะครับผมบอกพิกัดให้ เอฟ ซี ได้ไปอุดหนุนน้าแกนะครับผมเนี่ย จริงๆครับอร่อยครับ ให้แบบอยากได้เยอะเนี่ยขอเยอะได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม ร้อนๆใหม่ๆเลยครับผมเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยครับผมแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผมแล้วก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนน้าแกนะผม ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ